ฝันว่าโดนงูรัดนะครับ มีคำทำนายฝันว่าดังนี้นะครับ เขาบอกว่า สัญญาณของความรักกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับ เนื่องด้วยจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาหมายปองท่านนะครับ จึงต้องตัดสินใจพิจารณารักนี้ให้ถี่ถ้วน ให้เกิดความไว้วางใจด้วยนะครับ ส่วนเลขมงคลในคำทำนายฝันก็คือเลข 12 ครับ แล้วก็เลข 22 ครับ แล้วก็เลข 39 ครับ แล้วก็เลข 68 ครับ แล้วก็เลข 889 ครับ แล้วก็เลข 234 ครับ แล้วก็เลข 670 ครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ และใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์คลิปนี้ให้อาจารย์ด้วยนะครับ และใครไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับโดยรักครับ ผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรบิกรหมอดูมิจินี่ สวัสดีครับ